บ้า อ่าสวัสดีผีเรียผมครับผมโอ้ยวันนี้มาเจอกับผู้บ่าวนี่ครับผู้บ่าวทอดแหครับน้องบอยนี่คนแรกจะเป็นน้ำพลครับแต่พวกยินจะมากันนะไม่
ได้
โอ้ปฏิทุปฏิสังคละมังมาโอ้ปวดพอคนแม่ตาโอ้ไม่ใหญ่ไม่โตครับ อันนี้อันนี้จะเป็นปลาดุกอุยฟูนะครับนะโอ้นี่ครับเสียชาญพันป้าอนุเคราะห์นี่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 เจ้าของครับเสียชาญพันเบอร์เก่า อาคุณนสุนก็มาผุดพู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 ดอ่าวันนี้เราเดินไปเดินมาเราเจอนักฆ่าของไม่ใช่นักฆ่าปลาครับโอ้นี่คุณนสุนนสุนทำไมกันนะ ไม่ เริ่มเป็นความลับทางราชการเขาไม่เผยโฉมหน้าตานะเขาจะล่อซื้อล่อสูบไม่ได้โอ้ยปวดพอปวดพออ่าโอเคนะครับวันนั้นเขาเรียกว่าชิวๆก็ไม่รู้สินะอ่านี่ครับนะสปาตึกแค่กินเล่นๆหัวหัวจะเป็นอะไรไป นี่แหละครับระดับเสียชาญแล้วมันต้องอย่างนี้นั่นไอ้แนวแก่เลย <laughs> อ่าแนวแก้ก็มีครับไม่มีแต่แนวกินเอาแนวกินก็มีนี่นี่อู้ยอ่านี่ครับเดินไปเดินมาอู้นี่เป็นสุราสี่สิบดีกรีไม่ดีต่อสุขภาพแต่มันดีต่อใจครับผมรู้เรื่อง วันนี้ผมกลัวผมเมาผมเอาแค่ยี่สิบดีกรียี่สิบดีกรีฝากไว้ที่ร้านครับผมกลัวผมเมากินครึ่งหนึ่งก็ได้อยู่เอาพี่ขุนก็มาครับนี่โอ้ยนะโพดพอโพดพอ อ่านี่ก็จะมีโอ้อันนี้จะเป็นปลาอีหวะน่าจะเป็นปลาตะเพียนมันบอกว่าไอ้แม่นไร
เออแฟนไปอีกตัวแฟนหน่อย
ปลาตะเพียนลักบานนินแล้วก็ปลาดุกปลาช่อนปลาปลาบูก็มี โอ้สงสารแต่แม่ปลาบูบางเนี่ยโอ้บางเนี่ยบางเนี่ยอ่าโอเคนะครับชิวๆวันหยุดครับนะไม่ใช่วันวันก่อนวันหยุดคือวันศุกร์ครับ อาศุกร์ในเราจะเศร้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมสวัสดีพวกมาแก่ผมนะครับมาแก่ก็มูไปไปหน่อยรู้เรื่อง จะเอ๋